พี่ปาล์มครับ
ครับผม
พี่ปามี how to เพิ่มอายุการใช้งาน Digital Door Lock ให้ใช้ได้นานๆไหมครับ
ก็มีนะ มีประมาณสักสามข้อที่ที่คิดได้ตอนนี้นะ
ครับ
แต่ตอนอื่นคงคิดไม่ได้ละ อ่ะข้อแรกเลยก็คือเรื่องเรื่องของสเปคเครื่องนะครับ คือก่อนอื่นต้องอาจจะต้องดูก่อนนะว่าแบบเราใช้ข้างในหรือข้างนอกบ้านนะครับ หรือเขาจะเรียกว่า indoor outdoor แหละ ถ้าเราใช้ outdoor ก็แนะนำว่าให้มี ไอ พี rating ไว้นะครับ พวกกันน้ำกันฝุ่นนะครับ มันก็ทำให้อายุการใช้งานยืดได้นานขึ้น แต่ว่าถ้าใช้ indoor อาจจะไม่ต้องมีพวก ไอ พี ก็ได้นะครับ ไอ พี rating ก็คือการกันน้ำกันฝุ่นนั่นแหละนะครับอันข้อที่สองเนี่ยแนะนำว่าให้เช็ครางถ่านทุก หก เดือน คือรางถ่านเนี่ยจริงๆคือ digital lock เนี่ยที่ที่เจอมามันจะมีอยู่ สอง แบบก็คือเป็นถ่านที่เป็น เอ เอ ถ่านแบตเตอรี่ เอ เอ ไซส์ เอ เอ หรือ สาม เอ สอง เอ อะไรพวกเนี้ยแล้วแต่แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเป็นลิเธียมไอออนที่ชาร์จได้นะครับ ก็คือ rechargeable นะครับ ก็ควรเช็ครางถ่านเพราะว่าบางทีอาจจะถ่านมันอาจจะมีน้ำเยอะออกมานะครับ แล้วเราจะได้เปลี่ยนทัน มันก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วข้อที่ สาม เลยคือหลีกเลี่ยง เอ่อหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาทำความสะอาดที่มันกัดกร่อนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สีของดิจิตอลเนี่ยอาจจะหลุดได้ง่ายนะครับ คือจริงๆ ข้อนี้อาจจะไม่ได้สำคัญมาก เพราะว่าหลายๆ คนก็คงระมัดระวังในการที่จะเอา น้ำไปเช็ดอยู่แล้ว บางคนก็อาจจะผ้าหมาดหรือว่าผ้าแห้งก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าก็แนะนำว่าให้ระวังเรื่องการใช้น้ำยาที่มันกัดกร่อนไปเช็ดนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็มีคำถามสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมหรือใครก็ได้ที่รู้เนี่ยจะมาตอบ ถ้าไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวหาข้อมูลตอบให้นะครับ